สวัสดีครับพบกับผมวินดีเซลกระบะเกรด A ที่คุณมั่นใจ แน่นอนครับ ใครกำลังมองหารถกระบะเกียร์ออโต้ยกสูง สี่ ประตู ออปชั่นเต็มๆ ออปชั่นดีๆ ราคาประหยัด แนะนำคันนี้เลยครับ Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ คันนี้ได้เป็นรุ่นพิเศษด้วยปี สองพันสิบเก้า คันนี้เลขไมล์ เจ็ดหมื่น นะครับ ป้ายแดงออกห้างคันนี้ แปดแสน กว่านะฮะ แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย รายได้ สองหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องค้ำนะครับ เบอร์โทรด้านล่างครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้า เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยนะครับ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยนะฮะ สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลนะครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้ ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ จะได้ไม่พลาดรถกระบะสวยๆเข้าใหม่คันถัดไปรีโวคันนี้เข้ามาแล้วเป็นรถหน่วยงานนะ เช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไรไปกันเลยครับ นี่เลยฮะโฉมนี้นะครับเราได้เป็นโฉมหน้าหล่อ นะฮะรุ่น E plus ข้อสังเกตนะครับจะแตกต่างจากรุ่น E ปกตินะฮะที่เราคุ้นเคยกันคือไฟหน้า เราจะได้เป็นโปรเจคเตอร์เลนนะครับหลอดเป็นฮาโลเจนนะ แต่ว่าเราได้เป็นนี่ฮะไฟ daylight นะครับสวยๆแบบนี้ชุดไฟหรี่ไฟเลี้ยวครบชุดในตัวเลย ด้านล่างมีสปอตไลท์ไฟตัดหมอกให้เรียบร้อย กระจังหน้านะครับโฉมหน้าหล่อนี่ฮะ สวยๆแบบนี้ นะครับได้เป็นขอบโครเมียมด้านในนะครับตัดสลับ piano black นะครับโลโก้โตโยต้าชัดเจน ผิวพรรณสันเหลี่ยมคมตัวรถนี่ฮะสวยตรงคมเดิมนะครับตั้งแต่กระจังหน้าถึงฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมเล็งให้ดูแบบนี้ฮะสวยๆตรงๆคมๆนะครับฝากระโปรงนะครับสวยเดิมไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแน่นอนนะครับตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหายครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับจะซื้อรถทั้งทีต้องซื้อรถกับบริษัทที่ไว้ใจได้นะครับวินดีเซลประจำอยู่ที่เพชรยนต์ครับเปิดทำการมาแล้วปีนี้เป็นปีที่ ยี่สิบห้า บนพื้นฐานของความจริงใจ บนพื้นฐานของความเป็นมืออาชีพนะครับเราคัดรถสวยให้คุณลูกค้าเท่านั้นเลยนี่ฮะซื้อไปก็ไม่ต้องลุ้นด้วยนะครับซื้อไปไม่ต้องซ่อมต้องซื้อรถที่วินเพชรยนต์เท่านั้นนะครับนี่ฮะคุ้มค่าแน่นอน ไปกันต่อเลยนะครับด้านข้าง ตรงนี้นะครับสวยๆผิวพรรณสันเหลี่ยมคมนะครับไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวนะฮะไม่มีอุบัติเหตุชนหนักมาแน่นอน รับประกันซื้อคืนเต็มราคาว่ากันอย่างนี้นี่ฮะด้านล่างนะครับตรงนี้ได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะครับยางโยโกฮาม่านะฮะ Geolandar เป็น all terrain นะดอกลึกๆใช้งานอีกยาว นะฮะปีกนกโช้คอัพด้านในอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับนี่ฮะชัสซีด้านในนะฮะไม่มีลุยน้ำท่วมไม่มีสนิมกินแน่นอนมั่นใจได้กระจกเดิมแท้โตโยต้ารอบคันติดฟิล์ม สี่สิบ หกสิบ ให้นะครับกันสาดสี่บานมีให้ กระจกข้างนะครับพับปรับไฟฟ้าขอบโครเมียม ไฟเลี้ยว แอล อี ดี มีให้เลยนะครับด้านล่างก็จะมีเป็นบันไดข้างให้เรียบร้อยนะครับกุญแจคันนี้ได้เป็นแบบมาตรฐานก้านไขนะฮะมือเปิดเราได้เป็นโครเมียมนะครับเจ้าของเดิมติดเป็นเบ้ากันรอยให้ด้วยนี่ฮะโอ้โหคันนี้สวยมากนะครับรุ่น E plus จริงๆน่าใช้นะ นี่ฮะนะครับด้านในก็จะได้เป็นบุคลิกสีดำ นะครับข้อสังเกตนี่ฮะ ด้านข้างตรงนี้นะครับเราจะได้เป็นวัสดุผสมผสานกันนะครับจะมีผ้าบุนุ่มด้วยนะครับวัสดุเป็นสีเงินนะครับมือเปิดโครเมียม piano black มีให้ชุดลำโพงต่างๆมีให้ นะครับซอกหน้าน็อตไม่ขยับนะฮะไม่ขันไม่ไขขอบประตูสวยเดิมไม่มีพ่นสีสาดทับแน่นอนนะครับรถทุกคันเกรด A นี่เลยฮะเสา B นะครับไม่ขยับเลยน็อตไม่ขันไม่ไขเลยแบบนี้ นะครับหูกรอนสวยเดิมแบบนี้ นะฮะคันนี้เราจะได้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมนะครับสีดำสวยๆนะฮะสีดำเดินด้ายขาวเบาะใหม่กริบเลยสวยตึงไม่ยุบไม่ขาดอยู่ในสภาพสมบูรณ์นี่ฮะภายใน นะครับโอ้โหยังใหม่กริบอยู่เลยฮะไม่เจ็ดหมื่นเท่านั้นเอง นะฮะเจ้าของเดิมดูแลดีใครที่กำลังมองหารถกระบะสี่ประตูคุ้มๆนะครับออปชั่นดีๆคันนี้ผมว่าตอบโจทย์นะ นะครับผ่อน เก้าพันห้าร้อย แบบฟรีดาวน์ นี่เลยครับพ่อค้าแม่ขายพนักงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับอาชีพอิสระต่างๆอาชีพรับเหมาที่มีรายได้ชัดเจนตรวจสอบได้นะครับ สองหมื่น บาทขึ้นไปนี่ฮะโทรเข้ามาทักเข้ามาเบอร์โทรด้านล่างนะครับศูนย์ หก สี่ หก เก้า หก หก สาม สาม ห้านะครับแอดไลน์มาได้เลยลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเลยฮะเดี๋ยวเราวิ่งเซ็นนะครับเรามีเจ้าหน้าที่วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยมั่นใจได้นะครับด้านข้างตรงนี้นะฮะ นะครับประตูสวยเดิมนะครับอุปกรณ์วัสดุส่วนควบต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นี่ฮะสามหมอนนะครับ ไอโซฟิกซ์ มีให้เบาะนะครับก็ได้เป็นมีพนักแขนนะครับพร้อมที่วางแก้วน้ำด้านหลังก็จะเป็นกระจกไล่ฝ้าให้เรียบร้อยถ้าขออเนกประสงค์ด้านบน นะครับสองจุด headroom สะอาดสะอาดแบบนี้ นะครับด้านล่างตรงนี้ก็จะมีตะขออเนกประสงค์เพิ่มให้อีกสองจุดแขวนข้าวแขวนของเสียบเอกสารก็ได้ นะครับสวยๆแบบนี้เลยนี่ฮะใครมองหาอยู่นะครับรถสวยรถเดิมสภาพเกรด A นะครับคันนี้เท่านั้นฮะตอบโจทย์แน่นอนนะครับตรงบริเวณสะโพกข้างตรงนี้สปอร์ตเป็นอาร์คนี่ฮะ ชี้ชัดให้ดูนะครับ แสงเยอะก็จะมองเห็นชัดนี่ฮะ เรียงตัวสวยๆแบบนี้ไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะฮะข้างไม่มีโดนแน่นอนนะครับแชสซีสวยเดิมเนี่ยฮะไม่ตัดไม่แต่งไม่ต่ออยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์เห็นไหมครับ หน้าดิสเบรกหลังดรัมเบรกนะครับล้อแม็กขอบสิบเจ็ดสีเงินสวยๆนะฮะยาง all terrain ดอกลึกๆใช้งานอีกยาว นะฮะท้ายนะครับเป็นแบบ two-tone แบบนี้ นะฮะได้เป็นกล้องถอยนะครับข้อสังเกตอีกนะฮะรุ่น E plus นะครับนอกจากไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแล้วหน้าจอเราจะได้เป็นแบบทัชสกรีนกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยไฟเบรกดวงที่สามมือเปิดโครเมียมกันชนท้ายโครเมียมมีให้แน่นอนนะครับเปิดออกมาตรงนี้ นี่ฮะด้านข้างนะครับตรงบริเวณสปอร์ตเมทอาร์คสวยเดิมเห็นไหมฮะ น็อตไม่ขยับเลย นะครับลูกศรชี้ปั๊ม สี่ แอล ในฝั่งซ้ายชัดเจน นะครับขยับมาฝั่งขวาด้านล่างนะครับสปอร์ตเมทอาร์คชัดเจนนี่ฮะลูกศรชี้ปั๊ม สี่ อาร์ ในฝั่งขวาชัดเจนนะครับน็อตไม่ขยับ สปอร์ตเมทอาร์คสวยเดิมติดตั้ง liner มาจากโรงงานศูนย์โตโยต้าให้เรียบร้อยเลยนี่ฮะ สองจุดสี่ E plus คันนี้นะครับตอบโจทย์ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน นี่ฮะใครอยากหานะครับรถเอาไว้ค้าเอาไว้ขายพ่อค้าแม่ขายนี่ดีเลยนะครับนี่ฮะคันเดียวจบ เดินทางกับครอบครัวก็ได้นะครับขนข้าวขนของก็ดีใหญ่ช่วงล่างดีด้วยนะครับตอนนี้อ่ะถัดมานะครับเดี๋ยวเราพาดูตรงบริเวณคนขับนะครับเปิดออกมาเนี่ยฮะตรงบริเวณคนขับนะครับ ตรงขอบประตูนะครับสวยเดิม นะฮะสปอยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยๆแบบนี้ นะครับด้านข้างตรงนี้นะครับกระจกไฟฟ้าสี่บานปรับออโต้ที่คนขับหนึ่งบานเซ็นทรัลล็อกล็อกกระจกมีให้นะครับปรับพับไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับมือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะฮะที่วางแก้วน้ำชุดลำโพงมีให้ นะครับซอกหน้านี่ฮะสวยๆนะครับน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction หุ้มหนังมาให้เรียบร้อยปรับได้สี่ทิศทางนะครับขึ้นลงใกล้ไกลแอร์แบ็กคู่หน้ามีให้ด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยชัดเจนเลยนะฮะ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับเฉลี่ยวิ่งวันหนึ่งไม่เกินสี่สิบโลแน่นอนนี่คือรถหน่วยงานนะครับหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้นะครับนี่ฮะหน้าจอเราได้เป็นแบบหน้าจอแบบทัชสกรีนนะครับเดี๋ยวผมชี้ชัดให้ดู นี่นะฮะหน้าจอทัชสกรีนพร้อมกล้องถอยติดตั้งจากโรงงานมาให้เลยนะครับสะดวกสบายมากๆนี่ฮะแอร์ได้เป็นแบบ manual นะครับปรับได้สี่ระดับ Power Outlet สองจุดนะครับ ยู เอส บี Charger ที่เสียบหูฟังต่างๆนะครับเกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะครับพร้อม manual mode มีให้ด้วยนะฮะแล้วก็มี Eco Mode นะครับโหมดประหยัดโหมดเร่งแซงมีให้นะครับเบรกมือมาตรฐานก้านยกตรงนี้ก็เป็นที่วางมือถือต่างๆพนักแขนได้เป็นแบบผ้านะครับผ้าบุนุ่ม นะฮะเดินด้ายขาวสวยๆเปิดออกมาก็เป็นช่องเก็บของไม่เล็กไม่ใหญ่ใช้ได้ด้านบนนะครับกระจกนะครับปรับลดแสงแบบ manual นะฮะไฟตัวไฟส่องสว่างนะครับไฟแผนที่ต่างๆนะฮะที่วางแว่นตาต่างๆอยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบนี้ นะครับ headroom สะอาดๆนี่ฮะ สองจุดสี่ E Plus คันนี้นะครับน่าใช้มากๆเลยใครหาอยู่นะครับคุ้มค่าคุ้มราคารับประกันเลยครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันต่อเลยครับ สำหรับเครื่องยนต์แน่นอนครับเราได้เป็นขุมกำลังดีเซล Common Rail นะครับ สองจุดสี่ ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ ม้าครับบล็อกนี้นะฮะ สอง จี ดี ใช้ได้เลยนะครับความแรงแกร่งประหยัดหายห่วงนะครับเกียร์ออโต้บล็อกนี้ทนมากด้วยนะครับชุดแม่ปั๊ม เอ บี เอส แห้งๆสวยๆเดิมๆแบบนี้ด้านข้างนะครับตรงบริเวณห้องเครื่องเห็นไหมฮะแห้งสวยน้ำมันไม่หยดไม่เยิ้มเลยโอ้โหคันนี้นะครับไมล์เจ็ดหมื่นหน่วยงานเดิมดูแลดีนะครับเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจได้นี่ฮะจะซื้อรถต้องซื้อรถแบบนี้ครับคุ้มค่าแน่นอนน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขเลยนะครับใต้ฝากระโปรงชัดเจนปั๊มโตโยต้านี่ฮะ นะครับฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอน ไล่เรียงกันมานะครับตรงบริเวณซีลซิลิโคนด้านข้างสวยๆนะครับรูกลมๆใต้ฝากระโปรงนะครับนี่ฮะ ด้านในนะครับเป็นสีเทานี่เลยนะครับฝากระโปรงเดิมแท้สติ๊กเกอร์คำเตือนต่างๆนะครับชัดเจนสติ๊กเกอร์เหรียญบาทไม่มีแงะแกะเกาเลยสวยเดิมนะฮะไล่เรียงกันมานะครับนี่ฮะน็อตไม่ขยับไม่ขันไม่ไขซอกหน้าซับในสวยเดิมสติ๊กเกอร์มอกตรงบริเวณ body ชัดเจน rivet หมุดย้ำนะครับตรงแผ่น plate ชัดเจนนะครับผลิตเดือนสิงหาปีสิบเก้านี่เลยนะครับไม่มีแงะแกะเกา body กับตัวแขนหน้านะครับตรงบริเวณจอยต่อเห็นไหมฮะสปอยเป็นอาร์คสวยเดิมสีเสมอนะครับสีเทียบเท่ากันเลยแบบนี้นะครับไล่เรียงกันมาไฟหน้าแท้ไทยโคอิโตะเดิมโรงงานนะครับมาถึงแขนหน้ากับคานรับหม้อน้ำตรงนี้นะครับสีเดียวกันแบบนี้นะฮะน็อตไม่ขยับนะครับปั๊ม L ในฝั่งซ้ายนะครับสติ๊กเกอร์ warning ต่างๆนะครับอยู่ในสภาพสมบูรณ์ไม่แงะแกะเก่าลูกศรชี้ปั๊ม R ในฝั่งขวาแล้วก็ไฟหน้าเป็นไทยโคอิโตะแท้เดิมโรงงานแบบนี้ครับนี่ฮะจุดชี้ชัดให้ดูนะครับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ สำหรับท่านไหนที่กำลังมองหารถกระบะ สี่ ประตูเกียร์ออโต้ยกสูง ออปชั่นดี แนะนำคันนี้เลยครับ Hilux Revo สองจุดสี่ E Plus นะครับ คันนี้ได้ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานเช็คระยะศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย ป้ายแดงออกห้างคันนี้ แปดแสนเก้าหมื่น แต่วันนี้ค่าตัวคุ้มๆไปเลยนะครับ เพียง ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์ได้เลย ผ่อนเดือนละ เก้าพันห้าร้อย เท่านั้นเองนะฮะ รายได้ สองหมื่น ขึ้นไป ซื้อคนเดียวจบเลยครับ ไม่ต้องค้ำ เบอร์โทรด้านล่างนะครับ ศูนย์หกสี่ หกเก้าหก หกสามสามห้า นะครับ เบอร์นี้ add ไลน์ได้เลย ลูกค้าต่างจังหวัดทั่วไทยเรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านท่านเลยครับ สะดวกสบายมั่นใจได้ต้องซื้อรถกับวินดีเซลนะครับ คุณจะได้แต่รถเกรด A แบบนี้ไว้ใช้แน่นอน วันนี้ขอบคุณมาก ๆสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะรถกระบะสวย ๆ เข้าใหม่คันถัดไปคุ้มค่าน่าใช้แค่ไหน ฝากติดตามกันด้วย วันนี้วินดีเซลขอตัวลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดีครับ